สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะไปกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ส่งมอบนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ สามสิบเอ็ด ผลงาน สู่วิสาหกิจชุมชนค่ะ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นประธานพิธีส่งมอบนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์สู่วิสาหกิจชุมชน ภายใต้โครงการเสริมสร้างการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ เพื่อเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรม จำนวน สามสิบเอ็ด ผลงาน โดยมีนายศิรวิทย์ธนเศรษฐวงศ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีนายวิทยวัฒน์พรหมสอน หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิ คณะผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมพิธีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่า สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.ให้ความสำคัญในการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง เพื่อการพัฒนาประเทศที่สอดรับกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรม ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ โดยมีแนวคิดให้ประเทศไทยมั่นคง ร่ำรวย ด้วยมืออาชีวะ โดยมุ่งเน้นยกระดับคุณภาพอาชีวศึกษา รัฐและเอกชน โดยการเพิ่มสมรรถนะผู้เรียนสู่กำลังคนคุณภาพสูง ด้วยการสร้างสรรค์ผลงาน งานวิจัยและนวัตกรรมอาชีวศึกษา พัฒนาผู้เรียนอาชีวศึกษาให้มีสมรรถนะนวัตกร เป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ จึงขอให้เริ่มตั้งแต่การเฝ้าสังเกต สภาพชีวิตรอบตัวในชุมชนและท้องถิ่น มีความมุ่งมั่นที่จะนำเทคโนโลยีซึ่งเรียนรู้มาทำการปรับใช้ เพื่อให้สามารถช่วยปรับปรุงวิถีชีวิตของชุมชน และท้องถิ่นให้ดีขึ้น ทั้งในเชิงเศรษฐกิจและสังคม ผ่านสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมใหม่ๆ ในการเชื่อมโยงอาชีวศึกษาเข้ากับชุมชนและท้องถิ่น และนำการพัฒนาองค์ความรู้ก่อให้เกิดการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่มีคุณภาพ สามารถนำไปใช้งานกับชุมชนได้จริง ที่เชื่อมโยงสู่การใช้ประโยชน์จริงอย่างเป็นรูปธรรม ตามนโยบายของรัฐบาลที่เกี่ยวกับโมเดลพัฒนาเศรษฐกิจที่เรียกว่า ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ หรือเศรษฐกิจซึ่งขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ทั้งนี้ สอศ.ได้มอบหมายให้สำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษาดำเนินการประสานและจัดหาแหล่งทุนเพิ่มเติม เพื่อสนับสนุนการพัฒนานวัตกรรมสู่วิสาหกิจให้เกิดเป็นรูปธรรม เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณ จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเพิ่มเติมต่อไป สำหรับสิ่งประดิษฐ์ สามสิบเอ็ด ผลงานที่ส่งมอบในครั้งนี้ได้แก่ แปลงปลูกผักปลอดสารพิษ สำหรับผักไทยระบบ ดี อาร์ เอฟ ที เพื่ออาหารกลางวันของน้อง มอบให้โรงเรียนท่าเฟืองวิทยา เครื่องแปรรูปอาหารสัตว์อเนกประสงค์ เพื่อเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมการเกษตร มอบให้กลุ่มเกษตรกรบ้านท่าใหม่ ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ ร่วมกับพลังงานชีวมวล โดยการพาความร้อนแบบบังคับมอบให้วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงปลาเพื่อจำหน่ายและแปรรูปค่ะ